จุกถอดหัวมาแล้วแชมป์แต่ว่ามีหมัดสวนขึ้นมา
เอาครับโอ้มีจุดอ่อนด้วยกันทั้งคู่ครับ ลุยครับ
ลุยจริงลุยจริงไม่ต้องรอเหมือนจะรีบกลับบ้านหรือเปล่า เอาครับลุยแล้วครับเมเล็คครับวีนั่มมวยไทยใส่หมัดอย่างเดียวลุยเข้าไปครับคริสติน่าพยายามซึ่งตอนนี้ยังว่างอยู่ครับ
แล้ว เอาครับฮุกอีก
ขึ้นไปครับพยายามจะยัดเข่าคืนจับนายได้คีบลากมาเสียบแต่ว่าเมเล็กไม่ยอมพยายามยื้อพยายามฝืนเอาหมัดมาสู้โอ้ยแม่โดนแทงแล้วจุกถอดหัวมาแล้วแชมป์แต่ว่ามีหมัดสวนขึ้นมา
เอาครับโอ้มีจุดอ่อนด้วยกันทั้งคู่ครับตีครับ ยังไงดีครับ
โอ้หมัดขวา ครับแต่ว่ายังไม่แม่นครับตอนนี้เอามีลูกเตะขาเอาบวกหมัดคริสติน่าเองก็คิดหนักครับเจอหมัดเข้าไปก็ลำขวามีอีกแล้วครับเมเล็กบวกหมัด จับนายได้แล้วแชมป์คริสติน่าขวางได้คีบได้
โอ้โหแต่จังหวะวงในขึ้น
ดูครับออกไม่หยุดครับต่างคนต่างทำได้ดีแล้วครับ
ข้างๆผมน่าจะไม่นอนครับน่าจะไปต่อครับ
อ้าวไปต่อบนเวทีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อกันข้างนอกเหลืออีก2 นาทีเท่านั้นคริสติน่าครับยกที่แล้วที่2
ต้องหามีจังหวะช็อตนับให้ได้ครับ
แบบชุดใหญ่ๆแต่เธอดูครับไม่สนใจครับยังปักหลักยังเอาคืนตลอดครับ
ไปก่อนครับ
โอ้โห
ตีครับสับศอกครับ
โอ้โห
We have a winner by way of unanimous decision. Blue corner, Christina Zingaeva.